ชมการแสดงโดรนแปรอักษรชุด Thainess Eternal ความเป็นไทยเหนือกาลเวลาขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
จากเทศกาลประเพณีท้องถิ่นอันเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชาวไทยครับ สู่ความภาคภูมิใจที่เปล่งประกายในสายตาชาวโลกอย่างสง่างาม กับเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่ใช่เพียงการเล่นน้ำแต่คือสัญลักษณ์ของความอบอุ่น รอยยิ้ม และสายใยแห่งครอบครัวครับ
About water fight, but a powerful symbol of family bonds, heartfelt smiles, and shared joy. This is Maha Songkran World Water Festival 2025 มาร่วมเฉลิมฉลองประเพณีอันยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะ
และต่อเนื่องกันที่ภาคที่ 2 ครับกับครุฑครับ คือสัตว์วิเศษจากป่าหิมพานต์มีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ ลำตัวกำยำน่าเกรงขาม เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ เพราะถูกใช้เป็นตราประจำแผ่นดินไทย และในสงกรานต์ปีนี้ครุฑยังได้รับบทสำคัญอีกครั้ง ในฐานะพาหนะของนางสงกรานต์นามว่าทุกสเทวี
This is Behold Garuda, the majestic celestial steed of Lady Thumsatewi, the Songkran goddess of this year. She arrives in a reclining posture, eyes gently closed, resting gracefully atop Garuda's back, bringing them faith, happiness, and prosperity. A powerful journey into the Thai New Year full of joy and blessings.
Absolutely stunning. ต่อเนื่องกันที่ภาพที่ 3 วัดอรุณราชวรารามครับ สัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรือง ความสง่างามของพระปรางอันยิ่งใหญ่ และทรงคุณค่าที่ยืนหยัดพัดผ่านกาลเวลา ไม่เพียงเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ยังเป็นอัตลักษณ์ที่สะท้อนความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยที่ไม่เหมือนใคร
A Temple of Dawn stands as a radiant symbol of prosperity and grace. More than just a revered religious landmark on the bank of Chao Phraya River, it is also a profound expression of Thai identity. Its unique architecture reflecting a beauty that is unmatched.
ภาพที่ 4 ครับ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน สะท้อนถึงพลังแห่งวัฒนธรรมไทย แสงสีที่เปลี่ยนฟากฟ้าเป็นดาวและพระจันทร์ เปรียบเสมือนการแปลงกายของหนุมาน จากการเป็นวีรบุรุษในวรรณคดีไทย สู่การเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญที่ไม่มีสิ้นสุด
Hanuman becoming stars and moon embodies the power of Thai culture as the sky is illuminated with light and color. Stars of the moon appear, echoing Hanuman's celestial metamorphosis from his origins as a heroic figure in Thai literature. Hanuman rises to become a symbol of greatness, magic, and the timeless spirit of Thai imagination.
ต่อเนื่องกันที่ รถตุ๊กๆที่มีคนเล่นน้ำครับ กับยักษ์ตัวแทนแห่งไทยที่คนทั่วโลกรู้จัก ถ่ายทอดผ่านความสนุกสนาน ตามวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างมีชีวิตชีวา
Tuk Tuk and Friendly Giant. Giant is reimagined as a friendly giant riding atop a classic tuk-tuk. Iconic three-wheel vehicle beloved by locals and travelers alike. Together they bring joy and playful spirit to life, capturing the vibrant essence of Thai street culture and heartwarming fun for Songkran celebration.
กางเกงช้างครับ โดดเด่นด้วยลวดลายอันงดงามของช้าง เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่ถูกนำมาถักทอ เป็นลวดลายผสานความเป็นไทย สะท้อนถึงความอ่อนช้อย และความแข็งแกร่งในคราเดียวกัน ปัจจุบันกางเกงช้างเป็นที่รู้จักทั่วโลก แสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์
That is woven into a beautiful pattern. และภาพต่อไปนี้นะคะเป็นการ ประนมมือค่ะ หรือการไหว้ เพราะว่าคำว่าสยามเมืองยิ้มไม่ได้หมายถึงแค่รอยยิ้มอันจริงใจของคนไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมไทยอย่างการไหว้ เป็นการเชื่อมโยงจิตใจของผู้คนและสะท้อนถึงอัตลักษณ์ไทยค่ะ แสดงถึงความอบอุ่นความจริงใจที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร
Ladies and gentlemen, the phrase "land of smiles" isn't just about smiles. It reflects Thai cultural values like gentleness, humility, and heartfelt warmth. The Wai gesture, a respectful greeting, symbolizes sincerity, gratitude, and kindness. It is a beautiful cultural trait.
บอกให้โลกรู้ว่า I love Thailand ดินแดนแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติและวัฒนธรรม เมืองไทยเป็นบ้านที่ทุกคนฝันอยากมาเยือน และสัมผัสกับคำว่า Thailand Land of Smiles ด้วยตัวเอง ความอบอุ่นมิตรภาพและความสุขที่สัมผัสได้ จากทุกแห่งในเมืองไทย เป็นเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมไทย ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้อย่างไม่สิ้นสุด Welcome to Thailand.
Yes, let the world know I love Thailand, a land of joy, rich in natural beauty and cultural. Thailand, land of smiles, conveys warmth, friendliness, and genuine happiness, a charm that captures hearts across the globe.
การแสดงสุดพิเศษนี้นะคะ เกิดจากการร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand.
และ Amazing Thailand นะคะ ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันเป็นฟันเฟืองแห่งความภาคภูมิใจ และอยู่เบื้องหลังการแสดงสุดตระการนี้ตระการตานี้และที่ขาดไม่ได้ค่ะ แคมเปญในปีนี้นะคะ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ซึ่งเป็นมหาสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ในประเทศไทย เชื่อว่างานนี้จะเป็นที่กล่าวขวัญจากทั่วโลก สร้างความประทับใจให้ชาวไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก มาสัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
There you have it, ladies and gentlemen. This spectacular drone light show that everyone has witnessed tonight is made possible through the strong collaboration and support from the Ministry of Culture, Tourism Authority of Thailand, Amazing Thailand, and Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025.
What a spectacular performance! This is the drone show by the Ministry of Tourism and Sports, Tourism Authority of Thailand. ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ค่ะ ให้กับการแสดงโดรนแปรอักษรนะคะ ชุด Thainess Eternal ความเป็นไทยเหนือกาลเวลาค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
งดงามจริง ๆ ครับ
Hope you enjoy our drone show. We will have them perform daily, 5 days during our Maha Songkran World Water Festival 2025. So if you're right here, please come and join us around 8 p.m. of every day at our event.
ใช่แล้วละครับ ใครที่รับชมแล้วชื่นชอบ อยากมารับชมอีกครับ เรียนเชิญเลยนะครับมากันได้ครับ เพราะว่าโชว์โดรนของเราจะมีเป็นประจำทุกวันไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนจนถึงเวลาประมาณ
ค่ะ
2 ทุ่มนะฮะ